มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของปีกุลนะครับการมองโลกในแง่ดีในห้องช่วงนี้เป็นหลักสำคัญเลยนะเพราะว่าการที่คุณมองโลกในแง่ดีมันเป็นการสร้างฐานพลังใจให้เกิดความสมดุลมีแรงบันดาลใจในการกระทำทุกสรรพสิ่งให้ดีแล้วก็ไอ้สิ่งที่เป็นความอึดอัดไอ้สิ่งที่มันเป็นความที่คุณกลัวกังวลนะและมันคือความผิดพลาดเนี่ยมันจะได้ลดน้อยถอยลงไปได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการที่เราสร้างฐานนะไพ่ขึ้นเรื่องการสร้างฐานไพ่ขึ้นเศรษฐีนวโกฏนี่คือการสร้างทางเพื่อเสริมโภคทรัพย์นะครับเพื่อเสริมความสำเร็จการให้ทานนะการที่ทำบุญบ่อยๆครั้งในห้วงช่วงนี้ก็จะเป็นการหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความปังมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นว่า นอกจากการให้ทานแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่นะครับก็เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนานะให้พระได้มีอัฐบริขารในการไปใช้ชีวิตนะเพื่อเป็นบรรพชิตเพื่อในการบวชนะครับเพื่อที่จะหนุนนำในการปฏิบัติธรรมและคุณก็จะได้บุญ เพื่อที่จะเกิดความสำเร็จในทุกๆด้านของคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของการทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ การที่คุณเอง อุทิศบุญนะไม่ว่าจะไปถวายนะพระอัฐบริขารพระบทใหม่หรือไปขัดพระเช็ดพระที่วัดเนี่ยก็จะเป็นการหนุนนำนะเพื่อการสร้างแสงสว่างสร้างช่องทางที่ดีนะครับแล้วก็เมื่อเราทำบุญได้เต็มแล้วไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะจากการนั่งสมาธิจากการสวดมนต์จากการให้ทานจากการรักษาศีลนะครับ ก็ทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับทำบุญให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาเพื่อที่จะหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นในเรื่องที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรัก ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระเกศนะขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเทพเทวาที่ปกปักรักษาให้คุณทำบุญนะให้กับเทพเทวาประจำตัวเพื่อเปิดในเรื่องของพลังงานที่ดีนะเรื่องของความรักที่กำลังเข้ามาให้ไม่มีอุปสรรคปัญหานะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นท้าวทศรถนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะรวมไปถึง ท้าวจักรบาลทั้ง4นะไม่ว่าจะเป็นท้าวทศรถนะครับท้าววิรุฬหกนะท้าวเวสสุวรรณนะครับ พลังงานนะสิ่งต่างๆเนี่ยที่คุณ มีความศรัทธานะก็จะบังเกิดผลนะครับไม่ว่าความรักจะมาจากทิศทางไหนนะครับเทพเทวาก็คอยที่จะหนุนนำแล้วก็ ส่งพลังงานให้คุณเนี่ยสมปรารถนามากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นมาในห้องช่วงนี้นะครับก็ไปถวายธูปเทียนนะตามวัดวาอารามต่างๆหรือว่าศาล เทพเทวาต่างๆเทวสถานต่างๆหรือในเรื่องของการที่ไปอาบน้ำมนต์เพื่อคลายทุกข์นะครับเพื่อคลายโศกคลายสิ่งที่มันไม่ดีออกจากตัวของคุณเองนะครับอาจจะอาบน้ำมนต์ตามวัดวาอารามหรือว่าเอาน้ำมนต์จากที่วัดมาอาบที่บ้านก็ได้เพื่อจะปัดเคราะห์นะครับปัดสิ่งที่ไม่ดีและดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาชีวิตตัวคุณเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของปีระกานะครับในเรื่องของการใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆถึงจิตใจของตัวคุณเป็นการใส่ใจลงลึกรายละเอียดต่างๆที่คุณรู้สึกทุกข์รู้สึกอยากได้ความรักแบบไหนเป็นการใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องของการที่มัน ดูความเป็นตัวของคุณเองความรักแบบไหนทำให้คุณเปิดใจมีรักที่ดีได้ยิ่งขึ้นนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของสัมภเวสีขึ้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรในห้วงช่วงนี้นะครับมันบวกในเรื่องของความรักเก่าถ้าหากใครจบมาไม่ค่อยสวยเท่าไรและมันมีอะไรบางอย่างที่มันค้างคาจิตใจ ทุกอย่างที่เจอในชีวิตอะก็ไม่อยากให้ทุกคนไปแบบไปยึดติดหรือว่าไปฟุ้งซ่านในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรสักเท่าไรนะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราพบเราผ่านเราพบเราเจอเนี่ยมันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันทั้งนั้นแหละนะครับก็เป็นไปได้นะเราก็ไปอุทิศบุญนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือความรักเก่าที่ผ่านมาก็ให้มันจบนะในเรื่องของการอุทิศบุญให้กันไปนะครับแล้วก็อโหสิกรรมให้กันไปเพื่อที่จะจบสิ้นในสิ่งที่มันไม่ดีและพบเจอสิ่งดีๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับคนยากไร้นะครับช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะครับพลังงานที่คุณช่วยเหลือคนนะครับกับคนที่ทุกข์ยากนะกับคนที่พบเจอแต่เรื่องที่มันทุกข์ใจและคุณจะได้ความสุขใจจากการช่วยเหลือผู้คนนี่แหละนะในเรื่องของความรักรวมไปถึงการถวายผลไม้อาจจะไปถวายเทพเทวาก็ได้หรือไปใส่บาตรก็ได้นะถวายผลไม้ได้หมดเลยนะคือไปถวายตามวัดวาอารามต่างๆก็ได้นะเป็นการหนุนนำให้ความรักดีขึ้นแล้วก็ชีวิตดีขึ้นมีแสงสว่างมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับตรงนั้นเนี่ยดวงชี้ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ หาครูบาอาจารย์นะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์การขอพรกับพ่อแก่ฤาษีนะครับการขอพรกับปู่ฤาษีทั้ง108ตนนะครับการที่มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครที่ครอบครูมานะก็เชื่อในมั่นในครูบาอาจารย์ก็จะหนุนนำในเรื่องทุกเรื่องให้เกิดความสำเร็จนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระกสิทธิขันธ์นะโพธิสัตว์นะครับการขอพรกับพระโพธิสัตว์นะไปขอพรกับท่านก็ได้นะท่านก็ช่วยคอยช่วยจะชี้นำนะคอยส่งพลังงานให้คุณเนี่ย เกิดความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนามาได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของ การไปหาครูบาอาจารย์เนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการครอบครูถ้าใครไปครอบครูมา1นะครับ2คือถ้าใครไปสักมานะใครที่จะ เป็นในเรื่องของการที่มีการไปยกพานครูการที่มีครูบาอาจารย์แบบเต็มตัวแล้วนะครับก็ต้องระวังนะไพ่คือผิดครูเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ผิดข้อกำหนดบางอย่างหรือไปสาบานอะไรไว้ถือสัจจะอะไรบางอย่างไว้แล้วทำไม่ได้ทำได้แบบไม่ได้เต็มร้อยแบบเนี้ยก็ต้องไปขอขมาครูเพื่อที่จะเปิดช่องทางนะมันจะเกิดความวุ่นวายทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการงานการเงินมันมีโอกาสที่จะติดๆขัดๆได้อันนี้ก็ต้องระวังเป็นสัญญาณเตือนของตัวคุณก็แล้วกันนะครับรวมไปถึงการเสริมดวงในความรักนะครับการบริจาคร่างกายก็หนุนนำนะให้ชีวิตตัวคุณในทุกด้านเนี่ยมันดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิในเรื่องของคนมีคู่ ไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับเรื่องการที่มันต้องรับผิดชอบนะในสิ่งที่ถ้าหากคุณผิดก็ขอโทษกันไปนะครับแล้วก็ขออภัยกันไปเพื่อที่จะปรับใจให้ดีขึ้นนะครับอย่างที่2ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระยมนะครับพญายมนี่แหละในเรื่องของการยอมรับถึงความเป็นจริงยอมรับถึงตัวตนนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นตัวคุณและตัวเขาเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานที่มันยึดถือถึงความเป็นจริงก่อนนะครับแล้วอย่าเอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งนะอย่าเอาอารมณ์มาเป็นเครื่องตัดสินว่าใครเป็นอะไรแบบไหนแต่เราจงยึดถือว่าใครผิดใครถูกแล้วเราขอและให้อภัยกันไปนะเพื่อจะเดินหน้าต่อในเรื่องความรักให้ดียิ่งขึ้นไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นช่วงนี้สำคัญเลยการที่จะต้องตั้งสตินะครับกับตัวคุณเองอาจจะสวดมนต์นะครับนั่งสมาธิเดินจงกรมนะเพื่อจะสร้างสติของตัวคุณให้อยู่เหนืออารมณ์ตัวเองและมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นนะครับในห้องช่วงนี้นะครับไพ่คือว่าถวายเครื่องหอมกับเทพเทวากับองค์พระพิฆเนศนะครับเอาองค์พระแม่อุมานะพระแม่กาลีนะครับพระแม่ทุรคารวมไปถึงพระแม่ลักษมีเพื่อหนุนนำนะครับให้เรื่องความรักเนี่ยสมปรารถนามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของตั้งศาสตร์นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการตั้งใจนะครับตั้งใจในการกระทำแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาถิ่นฐานที่คุณอยู่นะครับรวมไปถึงเทพเทวาที่ปกปักรักษาชีวิตของคุณนะกายสังขารของคุณดวงจิตของคุณ และมีการอุทิศบุญให้นะเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะครับในเรื่องของการไหว้พระยาครุฑนะครับหนุนนำให้เกิดความสำเร็จนะครับเปิดโอกาสยิ่งถ้าใครไปสอบราชการนะครับใครที่จะมีในเรื่องของความตั้งใจอยากจะไปเกี่ยวกับราชการเนี่ยวงการเนี้ยก็ยิ่งมีความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นไปเองเพราะไพ่ขึ้นเป็น เจ้าแห่งพญาครุฑนะก็ในเรื่องของราชการก็จะมีพลังงานที่ถ้าหากคุณไปขอพรกับองค์พญาครุฑก็จะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงด้วยการล้างเท้าพ่อนะครับล้างเท้าแม่ขอพรพระอรหันต์ในบ้านเพื่อเสริมความมงคลให้กับตัวคุณให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็บวกกับการทำบุญนะครับ ถวายหลอดไฟนะเกี่ยวกับไฟเนี่ยเกี่ยวกับแสงสว่างนะอาจจะเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้หรือถ้าหากคุณกลับไปบ้านบ้านพ่อบ้านแม่ของคุณเนี่ยมีไฟดวงไหนพังมีไฟดวงไหนที่บ้านเสียเนี่ยก็มีการเปลี่ยนให้เกิดแสงสว่างก็เป็นการเกื้อหนุนเกื้อกูลเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องของการทำให้กับพ่อกับแม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ทำเพื่อบิดามารดาของตัวคุณเองในการเสริมดวงให้การงานดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของไสสิงเอี๊ยะนะครับการขอพรกับเทพเจ้าไสสิงเอี๊ยะเนี่ยเสริมในเรื่องความสำเร็จเสริมในเรื่องความปังนะในเรื่องของงานที่คุณทำความก้าวหน้าของตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะเสริมความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นภรรยาคุดนะใครที่ทำราชการนะไพ่ขึ้นพลังงานพญาครุฑเลยนะเพื่อที่จะได้รับความสำเร็จนะไปขอพรกับท่านนะครับให้ท่านให้พรแล้วก็ให้ความสมหวังกับตัวคุณให้เกิดความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ดีนะครับดูซิไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นว่าเสริมด้วยการสวดมนต์ก่อนนอนสวดมนต์ก่อนที่จะหลับนะก็ได้หรือทำวัดเย็นก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลเพื่อเสริมพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นแล้วก็เสริมในเรื่องของการงานให้เกิดความสำเร็จตามปรารถนานะครับแล้วก็รวมไปถึงการปล่อยนกนะเพื่อจะเสริมพลังงานส่งเสริมเกื้อหนุนเกื้อกูลสัตว์โลกนะครับให้ ช่วยชีวิตเขาให้เขาเป็นอิสระกับชีวิตมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ช่วยเกื้อหนุนเกื้อกูลให้ชีวิตคุณดีขึ้นตามสิ่งที่คุณช่วยเหลือสัตว์โลกนั่นเองนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ จิตใจนะไพ่ขึ้นฌาปนกิจเนี่ยคือการแปลสภาพจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับสิ่งที่มันจบแล้วก็จบกันไปนะสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็ผิดพลาดกันไปอย่าเอามาเก็บมาคิดมาเก็บมาฟุ้งซ่านในตัวเองในปัจจุบันไม่ดีหรอกนะต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระหลักเมืองนั้นเสริมดวงนะด้วยการไปไหว้พระหลักเมืองให้เป็นหลักชัยมีใจที่เข้มแข็งนะมีความสำเร็จให้ศาลหลักเมืองเปิดทางนะเปิดโอกาสเปิดช่องทางในเรื่องของธุรกิจให้มีความปังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับพระบุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไปขึ้นในเรื่องของการไปเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยเราไปศาลหลักเมืองก็หลายๆที่เนาะก็จะมีให้เติมน้ำมันตะเกียงอยู่แล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมแสงสว่างให้เห็นช่องทางธุรกิจให้มีเกิดความชัดเจนมากขึ้นหรือสิ่งที่คุณกังวลใจคุณกลัวเนี่ยให้แสงสว่างเนี่ยเป็นสิ่งที่นำสติของตัวคุณนะให้ผ่านพ้นอุปสรรคทางใจของตัวคุณนะไปให้ได้นะครับรวมไปถึงการที่เสริมด้วยการคิดดีทำดีพูดดีนี่แหละก็จะหนุนนำให้คุณนะเกิดสิ่งดีๆเนี่ยตามมาตามความคิดตามสิ่งที่คุณทำได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ สิ่งไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของมงคลสมรสนะหมายถึงเรื่องของการใส่ใจเรื่องของการกระทำนะก็มีโอกาสที่จะได้คู่ดี <laughs> ได้คู่ที่จะเสริมการเงินได้ด้วยอันนี้มันเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงกันนะครับสำหรับคนมีคู่นะมันเชื่อมมาในเรื่องของ การเงินนะครับแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ได้คู่ที่เสริมการเงินได้นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่อยู่ที่ความคิดคุณด้วยนะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของการที่อาจจะเก็บเงินไม่อยู่นะอาจจะเอาเงินเนี่ยบัญชีของตัวคุณเนี่ยไปฝากกับคู่คุณไว้นะเพื่อที่จะเก็บเงินอยู่มากขึ้นอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคแต่ละบุคคลถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าเงินผ่านมือแล้วผ่านไปเลยหายไปเลยแบบนี้ก็อาจจะต้องไปฝากนะคู่คุณให้มีการเก็บเงินได้ดียิ่งขึ้นนะครับอย่างสองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องพระพฤหัสนะครับการที่ได้รับพลังงานกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหนุนนำให้ในเรื่องของการเงินดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญก็หนุนนำได้นะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรนะช่วงนี้ก็ไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญนี่แหละแล้วก็ไปปิดทองพระพุทธรูปหน่อยนะครับเสริมดวงเสริมชะตาของตัวคุณให้มีพลังงานที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงการทำบุญแล้วเนี่ยก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับเทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับแล้วก็ให้สิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคในเรื่องการเงินให้มันคลี่คลายให้พบแสงสว่างที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ